สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันนะคะ ถึงความสัมพันธ์ที่น่าทึ่งมากๆ ระหว่างสภาพแวดล้อมทางกายภาพของโลกเรา กับรูปแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ ที่มนุษย์เราทำกันอยู่
ครับผม
เนื้อหาหลักๆ เนี่ยเราอ้างอิงจากเอกสารประกอบการเรียนรู้ ที่เขาชี้ให้เห็นเลยว่า ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติ พวกนี้มีผลกับเศรษฐกิจยังไงบ้าง
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นความเข้าใจนะคะ ว่าปัจจัยเหล่านี้มันกำหนดทิศทางเศรษฐกิจทั้งของโลก แล้วก็ของไทยเราได้ยังไง
ใช่ครับ ประเด็นนี้จริง ๆ เห็นภาพชัดมากเลยนะครับ ถ้าเราลองเปรียบเทียบอะไรที่มันต่างกันสุดขั้วไปเลย
อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่น การเก็บของป่าล่าสัตว์เพื่อยังชีพ ของกลุ่มชาติพันธุ์ปิกมี ในแถบลุ่มน้ำคองโก หรือว่าการเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อนในทุ่งหญ้ากว้างๆ
อ๋อค่ะ
กับอีกภาพหนึ่งคือ การทำไร่ขนาดใหญ่มากๆ แบบเกษตรเชิงพาณิชย์ อย่างเช่น ไร่ยางพารา หรือว่าปาล์มน้ำมัน
อืม อืม
มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่า สภาพแวดล้อมเนี่ยกำหนดวิถีชีวิต แล้วก็รูปแบบเศรษฐกิจได้จริง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่เกษตรกรรมเลยดีไหมคะ ดูเหมือนเป็นจุดที่เห็นความเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้ชัดเจนที่สุด
ๆ ได้เลยครับ แน่นอนว่าภาคเกษตรเนี่ยปัจจัยอย่างสภาพอากาศ ลักษณะดิน พวกนี้คือตัวชี้ขาดเลย
ค่ะ
พืชแต่ละชนิดก็ต้องการเงื่อนไขต่างๆ ไป อย่างข้าวเจ้าที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของบ้านเรา แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ค่ะ ปลูกกันเยอะมาก
ใช่ครับ ต้องอาศัยเขตอากาศแบบมรสุมที่มีฝนตกชุก อุณหภูมิค่อนข้างสูง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำที่ดินจะอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษ
ในขณะที่อย่างข้าวสาลีเรากลับไม่ค่อยเห็นในบ้านเราเท่าไหร่
ถูกต้องครับ เพราะข้าวสาลีต้องการอากาศที่เย็นกว่า แล้วก็ทนแล้งได้ดีกว่าข้าวเจ้านะครับ เราก็จะเห็นแหล่งปลูกสำคัญสำคัญในเขตภูมิอากาศที่อบอุ่น หรืออาจจะไปทางหนาวเลยอย่างเช่น ยูเครน จีน หรือแคนาดา
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
หรืออย่างผลไม้ในแถบเมดิเตอร์เรเนียน ที่เขาได้ฉายาว่าเป็นสวนผลไม้ของโลกเนี่ย
เคยได้ยินค่ะ
ตะปรงมีลักษณะอากาศเฉพาะตัวเลยครับ คือหน้าร้อนจะแห้ง แล้งแดดจัด ส่วนหน้าหนาวก็จะอบอุ่น แล้วก็มีฝนตก ซึ่งมันเหมาะกับการปลูกผลไม้หลายชนิดมาก
แล้วพืชเศรษฐกิจบ้านเราอย่างยางพาราปาล์มน้ำมันล่ะคะ
อันนี้ก็ชัดเจนครับ เป็นพืชเขตร้อนชื้น ต้องการอุณหภูมิสูง ฝนตกชุก แล้วก็แสงแดดเพียงพอ ซึ่งเราจะพบมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็โดยเฉพาะภาคใต้ของไทยเรานี่แหละครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องพืชบนบกนะคะ ถ้ามองไปในทะเล ปัจจัยทางกายภาพนี่ก็ส่งผลต่อเรื่องการประมงเหมือนกันใช่ไหมคะ
ส่งผลมากเลยครับ แหล่งปลาชุกชุมมากๆ เนี่ย มักจะอยู่บริเวณที่เป็นน้ำตื้น ความลึกไม่เกินสัก 200 เมตร
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าแสงแดดมันส่องลงไปถึงครับทำให้มีพวกแพลงก์ตอน เยอะ ซึ่งเป็นอาหารสำคัญของปลา แล้วก็บริเวณที่น้ำจืดไหลลงทะเล ก็จะพัดพาสารอาหารมาด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
หรือลักษณะชายฝั่งที่แบบว้าวๆแว่งๆหน่อย ก็เป็นที่หลบภัยที่วางไข่ชั้นดีของสัตว์น้ำเลยครับ
พอจะเห็นภาพรวมของภาคเกษตรที่พึ่งพิงธรรมชาติมากๆแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราขยับมามองภาคอุตสาหกรรมบ้างล่ะคะ ความเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพมันจะเปลี่ยนไปไหมคะ หรือว่าซับซ้อนขึ้น
ใช่ครับ อาจจะดูซับซ้อนขึ้น แต่จริง ๆ แล้วมันก็ยังเชื่อมโยงกันอยู่มากนะครับ การจะเลือกที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เขาต้องพิจารณาหลายปัจจัยมาก
ค่ะ ปัจจัยอะไรบ้างคะ
ๆ ก็มีตั้งแต่เรื่องที่ดิน แหล่งวัตถุดิบ อันนี้สำคัญมาก คือถ้าอยู่ใกล้แหล่งวัตถุดิบได้ ก็จะช่วยลดต้นทุนค่าขนส่งไปได้มหาศาลเลย โดยเฉพาะวัตถุดิบที่มันหนัก ๆ หรือว่ามีขนาดใหญ่
นึกภาพออกเลยค่ะ อย่างอุตสาหกรรมเหล็ก เหล็กกล้าก็คงอยากอยู่ใกล้ๆแหล่งแร่เหล็กใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หรืออุตสาหกรรมปิโตรเคมี ก็ต้องพิจารณาแหล่งน้ำมันดิบเป็นหลัก ซึ่งข้อมูลมันก็สอดคล้องกันนะครับ ที่ว่าจีนเป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ หรือสหรัฐ ซาอุ รัสเซียที่ผลิตน้ำมันดิบเยอะๆ
อืม จริงด้วยค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของเส้นทางการขนส่งที่ต้องสะดวก ต้นทุนไม่สูง ตลาดหรือผู้บริโภคอยู่ใกล้ไหม แล้วก็ปัจจัยเรื่องแรงงาน ทั้งปริมาณ คุณภาพแล้วก็ค่าจ้าง
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกับโครงสร้างพื้นฐาน ทรัพยากรในพื้นที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ ต่อเรือ หรือแปรรูปอาหารอะไรพวกนี้ ปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวกำหนดทั้งนั้นครับ
เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ คราวนี้มาถึงส่วนของการท่องเที่ยวบ้าง อันนี้ดูเหมือนจะเห็นความเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับอันนี้ เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติที่มันหลากหลายสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นชายหาดสวยๆ ภูเขาสูง ป่าไม้เขียวชอุ่ม หรือระบบนิเวศที่น่าสนใจต่างๆ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ถือเป็นแม่เหล็กชั้นดีเลยครับ ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ความงามความพิเศษของธรรมชาติในแต่ละพื้นที่นี่แหละครับ ที่ทำให้เกิดรูปแบบการท่องเที่ยวที่มันแตกต่างกันออกไป
มีรูปแบบไหนที่น่าสนใจบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อ๋อ มีหลากหลายเลยครับ ก็ตั้งแต่การท่องเที่ยวเชิงธุรกิจอย่างพวกจัดประชุม สัมมนา หรือที่เรียกว่า MICE นะครับ
อ๋อค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงนันทนาการที่เน้นความสนุกสนาน บันเทิง ผจญภัย การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่ไปเพื่อพักผ่อนบำบัดรักษา
อืม
ไปจนถึงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่เดี๋ยวนี้คนให้ความสนใจเยอะ คือมุ่งเน้นการเรียนรู้ธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ด้วย
ซึ่งการท่องเที่ยวเองถึงแม้จะสร้างรายได้สร้างงาน พัฒนาชุมชนเป็นผลดีเยอะแยะ
ครับ
แต่มันก็อาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้เหมือนกันถ้าเราจัดการไม่ดีพอใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ย จึงต้องคำนึงถึงการรักษาสภาพแวดล้อมที่เป็นเหมือนต้นทุนสำคัญเอาไว้ด้วย
สรุปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตร อุตสาหกรรม หรือว่าการท่องเที่ยว จะเห็นได้ว่าลักษณะทางกายภาพของโลกเรา ตั้งแต่เรื่องดินน้ำลมฟ้าอากาศ ไปจนถึงทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ
ครับผม
ล้วนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยในการกำหนดรูปแบบกำหนดตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็ลักษณะของกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน
เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแต่ก็แนบแน่นมากๆครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือถ้าหากว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยสภาพแวดล้อมทางกายภาพของโลกเรามันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้น ไม่ว่าจะจากภาวะโลกร้อนก็ดีหรือปัจจัยอื่นๆ ก็ตาม
ค่ะ
ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า มันจะส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ยังไงบ้าง ต่อรูปแบบกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เราคุ้นเคยกันอยู่
โห
การกระจายตัวของอุตสาหกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งพลวัตความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศทั่วโลก มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน อันนี้น่าคิดมากนะครับ